สวัสดีค่ะ แอดสวัสดีเอฟซีทางช่องเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะ เฮาก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ แอดก็มีตัวเลขแนวทางนะคะ จากเมืองนนท์นะคะ มาฝากเอฟซีนะคะ เป็นน้องชายนะคะ น้องชายของพ่ออุ่นนะคะ พ่ออุ่นอยู่บ้านหนองแคนี่เองนะคะ เพิ่นไปอยู่เมืองนนท์นะคะ เพิ่นก็เป็นเซียนคือกันนะคะ เพิ่นก็เป็นเซียนคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็ให้แนวทางมานะคะ ให้แนวทางมา เกดเลยว่าสิเอาแนวทางนะคะ มาแบ่งปันเอฟซีทางช่องนะคะ เพื่อตัวเลขนะคะ ถูกอกถูกใจนะคะ เพิ่นได้ให้มาแล้วนะคะ เบิ่งเขียนใส่กระดาษมาพี่น้อง เดี๋ยวเกดสิมาเขียนตัวใหญ่ๆนะคะ เพิ่นว่าตัวเลขนี่นะคะ หลักสิบหลักหน่วยนะคะ เพิ่นว่ามันเข้าดีนะคะ มันเดินดี เพิ่นเลยเอามาให้นะคะ ของพ่ออุ่นนะคะ เพิ่นเอามาให้นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่นะคะ บ้านอยู่ใกล้ๆกันนะคะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่นะจ๊ะ เพิ่นเอามาฝากนะคะ เป็นแนวทางนะคะ จะจั่งใดกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องนำแน่เด้อค่ะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจ เพื่อจะได้เอาตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องก็แล้วกันนะคะ การบ่เสียเวลานะคะ เฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของน้องชายนะคะ พ่ออุ่นนะคะ หรือว่าเซียนเมืองนนท์ก็ได้นะคะเนาะ นะคะ คุณพี่เมืองนนท์นะคะ จักสิเอิ้นว่าจั่งใด คุณพี่หรือว่าเซียนนะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าตัวเลขนี่มันเข้าดีนะคะ บ่ว่าหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เพิ่นจับคู่ให้พร้อมนะคะ ทั้งหมดมีเก้าโตนะคะ เก้าคู่นะคะพี่น้อง การบ่เสียเวลา เฮามาเบิ่งกันเลยนะคะ เดี๋ยวสิเขียนตัวใหญ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ เพิ่นให้มานะคะ เดี๋ยวจะมาเขียนตัวใหญ่ๆนะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันนะคะ เมืองนนท์นะคะ เขียนเมืองนนท์ซื่อๆก็ได้เนาะค่ะเนาะ บ่หาแต่ว่าพี่ชายนะคะ เมืองนนท์ เมืองนนท์ ของเมืองนนท์นะจ๊ะ วันที่ 16 แต่สิบ่เห็นนะคะเนาะ เขียนตัวใหญ่ เป็นแนวทางแค่นั้นเด้อพี่น้องนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปแนมเบิ่งเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ ให้มานะคะ หลักสิบ ชัดอยู่เนาะค่ะ หลักสิบ หลักสิบให้มานะคะ แล้วก็หลักหน่วย เพิ่นว่ามันเดินดีนะคะ คุณพ่อเพิ่นเลยว่า เอามาฝากเอฟซีทางช่องนะคะ เกดก็เลยว่า เอามาแบ่งปันแหน่นะคะ กันว่าเดินดีนะคะ นี่เพิ่นบ่ขี้แพงนะคะ เพิ่นบ่ขี้แพงเด้อ <laughs> เว้าภาษาลาวนะคะ เพิ่นบ่ขี้แพง เพิ่นว่าเอาไปโลดนะคะ เอาไปซื้อมันถืกนำกันนะคะ นะ เพิ่นให้มานะคะ หลักสิบมี 4 มี 4 มี 3 มี 1 ค่ะ มี 4 มี 3 มี 1 นะคะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย มี 9 มี 2 มี 5 ค่ะ เห็นบ่ ชัดบ่คะพี่น้อง นะคะเนาะ หลักสิบมี 4 มี 3 มี 1 หลักหน่วยมี 9 มี 2 มี 5 นะคะ ค่ะ บ่เห็น ค่ะ เกดบ่เห็นชัดคือกันนะคะ จับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้ 6 9 นะคะ เก้าโตนะคะ เก้าคู่นะคะ พี่น้องนะคะ จับคู่ จับคู่นี่สิเขียนตัวใหญ่ให้เด้อพี่น้อง จับนะคะ มี 49 นะคะ 42 45 นะคะ ก็มา 39 เนาะค่ะ 39 32 35 ก็ 19 12 15 นี่ค่ะ จับคู่ให้นะคะ จับคู่นะคะ นี่ค่ะ เพิ่นเน้นให้นะคะ เพิ่นก็เน้น มีตัวเน้นให้พร้อมนะคะ เน้นให้พร้อม เดี๋ยวเกดขีดให้ เพิ่นก็เน้นให้พร้อมนะคะ เน้นให้พร้อมเด้อพี่น้องนะคะ มีตัวเน้นด้วยนะคะ เพิ่นว่า 3 เด้อค่ะ หลักสิบ 3 เพิ่นให้มา 3 หลักสิบ เพิ่นเน้นนะคะ หลักหน่วยนี่นะคะ ก็เป็น 9 มันจะเป็นอีหยังล่ะจ้ะ คันบ่แม่น 39 แม่นบ่ค่ะ ก็เน้นไปเลยนะคะ ใส่ 39 เลยนะคะท่านผู้ชม เน้นที่ 39 นะคะ นะคะ ก็มีแต่หลัก 3 นะคะ คันว่า 3 นะคะ มี 3 อันนี้ 32 นี่เป็นตัวกันตัวรองนะคะ 35 ก็เป็นตัวกันตัวรองนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นให้ 3 มา คันบ่มักตัวเลขที่เพิ่นจับให้นะคะ ก็เอาหลักหน่วย หลักหน่วยนะคะ หาหลักหน่วยมาใส่กันกับของเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวค่ะฉายาให้ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของพี่ชายนะคะ เมืองนนท์นะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2566 นะคะ หลักสิบให้ 431 หลักหน่วยให้ 925 จับคู่ 49 42 45 39 32 35 19 12 15 เน้นที่ 39 นะคะ เน้นที่ 39 เน้นที่ 39 ตัวกันตัวรอง 32 กับ 35 นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยค่ะ แนวทางนะคะ ของพี่ชายเมืองนนท์นะคะ เกดก็ขอขอบพระคุณนะคะ พ่ออุ่นนะคะ เพิ่นได้เอาแนวทางนะคะ มาฝากนะคะ ให้เอฟซีทางช่องได้เบิ่งไปนำกันนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ อย่าว่ากัน เพราะว่าทางแอดเองก็ได้เอามาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเด้อค่ะ วันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2566 นะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ แอดก็สวัสดีค่ะ